พวกเราวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บ่มสัญลักษณ์กลมเกลียวเกี่ยวกันไว้ คือร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา พวกเราวิทยาศาสตร์การกีฬา มุ่งมั่นศึกษาวิชาเชี่ยวชาญ มุ่งมั่นพัฒนากีฬากล้าหาญด้วยอุดมการณ์มาตรฐานสู่สากล ความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำในศาสตร์การกีฬา และสุขภาพนี่คือปรัชญา เราเทิดบูชาตราพระเกี่ยวน้อมเหนี่ยวดวงมาน พวกเราวิทยาศาสตร์การกีฬา เคารพศรัทธาครูบาอาจารย์สีส้มน้องพี่น้องก้มกราบกรานขอปฏิญาณเราจะสืบสานศาสตร์การกีฬา ความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำในศาสตร์การกีฬา และสุขภาพนี่คือปรัชญา เราเทิดบูชาตราพระเกี่ยวน้อมเหนี่ยวดวงมาน พวกเราวิทยาศาสตร์การกีฬา เคารพศรัทธาครูบาอาจารย์สีส้มน้องพี่น้องก้มกราบกรานขอปฏิญาณเราจะสืบสานศาสตร์การกีฬา ขอปฏิญาณเราจะสืบสานศาสตร์การกีฬา